สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Easy Mall หรือ EZ Mall ร้านค้าออนไลน์นะครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะเปิด มาก็เห็นอะไรดำๆเต็มจอเลยนะครับ จริงๆมันคือกล้อง Canon Mirrorless M50 นะครับ ที่อยู่ตรงหน้านี้ โดยวันนี้แอดมินจะ พามาชมข้อแตกต่าง ของการนำกล้อง M50 มาเป็นเว็บแคมหรือมาไลฟ์นะครับ โดยผ่านโปรแกรม OBS โดยจะใช้การเชื่อมต่ออยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ อันนี้ครับ นะครับ ด้านซ้ายมือก็คือแบบ USB นะครับ ซึ่งจะ เสียบเข้ากับพอร์ต Micro USB ที่อยู่ด้านบนของตัวกล้องนะครับ ส่วน ด้านขวามือคือเจ้า Micro HDMI นะครับ แน่นอนว่าเสียบเข้ากับพอร์ต ด้านล่างนะครับ เป็นพอร์ต Micro HDMI ที่อยู่กับตัวกล้องนะครับ ถ้าสมมุติเราใช้สายแบบ USB อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น USB Type A ปกตินะครับ แต่ถ้าสมมุติ เราใช้เจ้า Micro HDMI นะครับในการเชื่อมต่อ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอันนี้ฮะ เป็น สาย HDMI ปกติ แล้วก็เสียบเข้ากับ Capture Card อันนี้นะครับ Video Capture แล้วก็ปลายหนึ่งก็เป็น USB 3.0 ซึ่ง เสียบเข้ากับ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ โดยเรามาดูกันครับว่าการเชื่อมต่อ 2 แบบนั้น จะให้ข้อแตกต่าง อย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับ มาดูกันเลยครับ มาดูการเชื่อมต่อแบบ HDMI out นะครับ จะสังเกตเห็นที่หน้าจอบน OBS จะมีค่า setting ต่างๆนะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็น กรอบสี่เหลี่ยมของ Auto Focus ที่แท็กใบหน้านะครับ จะตามไปด้วยตลอด แม้ว่า เราจะพยายาม ปิด ค่าต่างๆให้จนได้มากที่สุด แต่สุดท้ายก็ยังมี กรอบ Auto Focus ตามไปด้วยนะครับ เวลา แอดมินขยับเขยื้อนไป ถ้าเชื่อมต่อแบบ สาย USB ผ่าน EOS Webcam Utility จะสังเกตเห็นว่า แม้ว่าที่ตัวกล้องนะครับ ที่จอ LCD ของตัวกล้องจะมีกรอบสี่เหลี่ยม Auto Focus ก็ตามนะครับ ก็จะ track ไปเรื่อยๆ แต่ที่ตัว OBS จะไม่มีกรอบสี่เหลี่ยมของ Auto Focus ออกมาด้วยนะครับ เปรียบเทียบกันเลยนะฮะแอดมินขยับเขยื้อนไปด้านซ้ายมือของก็คือตัวกล้อง มี กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนที่ OBS ก็จะไม่มีกรอบสี่เหลี่ยมก็คือ แล้วก็ไม่มีค่าต่างๆ ติดมาด้วยก็คือเป็นโล่งๆ เสมือนกับเป็น Clean HDMI นะครับ และอีกอันหนึ่งของการเชื่อมต่อ HDMI out ก็คือจะสังเกตเห็นว่าภาพจากกล้องนะครับ จะส่งสัญญาณไปที่ OBS อย่างเดียวนะครับ ที่ตัวจอ LCD ของกล้องจะไม่มีสัญญาณภาพนะครับ ถ้าเชื่อมต่อแบบ สาย USB ผ่าน EOS Webcam Utility ก็จะสามารถเห็น ภาพหน้าจอทั้งบนโปรแกรม OBS แล้วก็บน LCD ของตัวกล้องนะครับ การเชื่อมต่อแบบ HDMI out จะพบว่าจะสามารถอัดหรือบันทึกได้มากสุด 30 นาทีนะครับ มาที่ โหมดประแจแล้วก็เมนู Power Saving นะครับ Display Off ที่เมนูนี้นะฮะ จะพบว่าน้อยสุดคือ 15 วินาทีนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ จนมากสุดคือ 30 นาทีนะครับ ไม่มีมากกว่านี้แล้ว การเชื่อมต่อแบบ USB ที่ผ่านเจ้าโปรแกรม EOS Webcam Utility นะครับ การบันทึก หรือการส่งสัญญาณมาที่ OBS เนี่ย จะเห็นว่า ไม่มี limit ในการบันทึกหรือ Record เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าแบตเตอรี่ dummy ตัวนี้นะครับ ที่ต่อให้กับตัวกล้อง M50 นะครับ กับฮาร์ดดิสก์ที่อยู่กับเครื่องโน้ตบุ๊กของเรานะครับ มันเยอะแค่ไหน แต่ถ้ามีเยอะจนเหลือเฟือก็ไม่ต้องสนใจนะฮะ อัดไปเลยเป็น 12 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ Canon M50 ทั้งการเชื่อมต่อแบบ HDMI out และการเชื่อมต่อแบบ USB ไม่สามารถ บันทึกเสียงจากตัวกล้องและผ่านโปรแกรมใดๆได้นะครับ ต้องใช้ แหล่ง ภายนอกนะครับ external mic ในที่นี้ก็คือไมค์จากเจ้า โน้ตบุ๊กตัวนี้มาเป็นเสียงแทน ซึ่ง เมื่อแหล่งสองแหล่งมาเจอกันก็คือภาพจากตัวกล้อง M50 แล้วก็เสียงจากแหล่งภายนอกที่ผ่าน โน้ตบุ๊กนะครับ คนละ device กัน เพราะฉะนั้นภาพกับเสียง จะไม่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ปัญหา ในคลิปต่อไปละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันโดยกด Start Recording ที่ OBS นะครับ จะบันทึกประมาณ 30 วินาที เริ่มครับ CPU โดยรวมประมาณ 67-68% นะครับ 28 29 30 กดหยุดนะครับ ต่อไปเชื่อมต่อแบบ USB กด Start Recording ครับ สังเกต CPU จะวิ่งประมาณ 48-50 นะครับ สำหรับ USB ปิดครับ โอเค หลังจากนั้นเรามากดไฟล์แล้วก็โชว์ Recording นะครับ เพื่อดูขนาดของไฟล์นะครับ สังเกตที่ระยะเวลาเท่ากันเลยนะครับ 30 วินาทีนะครับ ขนาดไฟล์ที่เป็น HDMI จะมีขนาด 42,000 กิโลไบต์นะครับ ส่วนขนาดไฟล์ที่อัดจากการเชื่อมต่อแบบ USB 14,000 กิโลไบต์นะครับ ห่างกันประมาณ 3 เท่าด้วยกันนะครับ ในระยะเวลาที่อัดเท่ากัน ด้านซ้าย HDMI นะครับ ด้านขวา USB นะครับ มาไล่ดู range 30 วิเหมือนกันนะครับ frame width ก็คือความกว้าง 1920 1920 ความสูง 1080 1080 เท่ากัน Data Rate นี่ครับ 11,075 กิโลบิต per sec อันนี้แค่ 3,516 เองนะครับ ก็ประมาณ 3 เท่าเหมือนกัน ประมาณ 3 เท่าเหมือนขนาดของไฟล์ Total bit rate ก็คือเฉลี่ย 11,295 กิโลบิต per sec อันนี้ 3,711 กิโลบิต per sec นะครับ frame rate 30.03 30.03 ก็โอเคเหมือนกันนะครับ Bitrate Audio ที่เป็นของ HDMI ที่ 220 กิโลบิต per sec ก็มากกว่าที่เป็น USB 194 นะครับ Channel Stereo เหมือนกันนะครับ Audio Sampling Rate 44.1 กิโลเฮิรตซ์เท่ากันนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆว่า ไฟล์ที่ได้จากการอัดโดยการเชื่อมต่อแบบ HDMI out จะมีขนาด bitrate ที่สูงกว่าประมาณ 3 เท่าของขนาดไฟล์ที่ได้จากการอัดแบบการเชื่อมต่อ USB นะครับ ซึ่งหมายถึงต่อวินาทีมีการส่งข้อมูลเยอะมากกว่า 3 เท่าเนี่ย คุณภาพของวิดีโอก็น่าจะดีไปด้วยนะครับ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเจ้าขนาดของไฟล์ที่ได้จากการอัดแบบ HDMI จะมีขนาดไฟล์มากกว่าขนาดที่ได้จากการอัดแบบการเชื่อมต่อ USB ถึง 3 เท่านะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาเปรียบเทียบคุณภาพภาพกันครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบการเปรียบเทียบ การนำกล้อง Canon Mirrorless M50 มาทำเป็นเว็บแคมหรือมาไลฟ์ โดยเปรียบเทียบระหว่าง 2 การเชื่อมต่อนะครับ 1 คือ HDMI out กับ อันที่ 2 ก็คือ USB นะครับ โดยผ่าน EOS Webcam Utility นะฮะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปน่าสนใจมีประโยชน์รบกวนกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ